ฝากไปดูอะไร
บ๊ายบาย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่แอมส่งไปหน่อย
ครับ ไม่ไปทำงาน
พี่แอมไปมานี่
เดี๋ยวโทรหา ยังอ่ะ ยัง มีหลังรถ ฮะ
สุกเช้าเอากาแฟไปสุกเช้าเอาใส่กาแฟ
เอา
อัดรายการ
ไม่เอา
แน่นะโอเค
แต่ว่าน้องต้องรีบไปอ่ะ
ค่ะ
อย่าขับรถเร็วมากนะลูก
พี่เขาเอากุญแจรถไว้ไหนเขาลงมาเปิดรถอ่ะ
อ้าว ไปบ้านแล้วมั้งนะลืมเปล่า อันนี้พี่แจงเอากลับไหมเนี่ยหรือว่า
จ้าไม่เป็นไรมีใส่ป่ะ
มีเยอะแยะเลย
เดี๋ยวเก็บไว้ใส่ให้ใหม่
พี่โจ้
อุ้ยได้
ขอบคุณมากค่ะนะคะ
เออพี่จ้อถามให้หน่อยดิวอถามให้หน่อยพี่ผู้หญิงที่เขารู้สวัสดิการเออ เขากุญแจรถไว้ไหน
พี่ยุ้ยครับ ตามถามถึงกุญแจรถพี่ อยู่ที่พี่ยุ้ยปะ พี่ตรงไหนอ่ะ
ต้องรีบไปที่งานไหนลูกที่ไหนไปต่อเนี่ย
ไปวัชรพล
โอ้
จะขับเร็วนะลูกนะ
เขาใช้บัตรไปแล้ว
อ๋อครับ
บัตรขึ้นมาแล้ว วัชรพล
เลย
วัชรพลขึ้นตรงนี้ขึ้น
อ๋อได้ โอ้ยสบาย
กระจกไปโดนอะไรทำไมเป็นคราบอ่ะกระจกข้างหน้า
ไม่รู้
ก็เหมือนเป็นคราบน้ำมันอะไรสักอย่าง
อ๋องั้นเดี๋ยวคงล้างออกแหละ
ขแมวพุงใช่ไหมตอนที่เขาถ่ายโดนแอบถ่าย
กินอย่างเดียว
จริงๆมันก็ไม่อ้วนนะแต่ว่าพอเข้ากล้องมัน
หิวเปล่าเนี่ยลูก ไม่มีสลัดนะสลัดผัก
ระหว่างรอคุณ
เสื้อพี่บู
ต้องไปถึงที่นุที่กี่โมงอะลูก
เสื้อพี่บู
ขอบคุณมากครับพี่โจเจอกัน ครับ
นัดเขากี่โมงละลูกเนี่ยที่ต้องรีบไป
2 ทุ่มครับ
พอทัน
เอาอะไรขึ้นห้องมั่งบอกแม่
มื
อนะระวังมือนะลูก
มา
พี่ตั้มรีบไปทำงาน
โอเคขอบคุณครับสวัสดีครับ
ไว้ในรถเหรอไม่ไว้ในรถ
ครับขอบคุณทุกคนครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ค่อยๆไปนะคะ
กระเป๋าเนี่ย
บ๊ายบาย ไปเลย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 